คือว่า ข้อที่1เนี่ยเป็นโครงการความร่วมมือ ระหว่าง ราชภัฏนครราชสีมา กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ธนบุรี ปัจจัยที่2ก็คือที่การวังน้ำเขียว ด้วยเหตุผลง่ายๆคือว่าวังน้ำเขียวนั้นเนี่ย มีทัศนธาตุ ที่เหมาะกับการ เรียนรู้ในเรื่องเทคนิค จิตรกรรมวาดเส้นหรือเทคนิคผสมเสร็จสิ้นวันที่ 10 เมษายน 2558 บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วเนี่ย กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดร.วิเชียร ฝอยพิกุล กล่าวเปิดแล้วก็ให้โอวาทกับนักศึกษาพร้อมกับ ชมงานขอกราบเรียนเชิญครับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ แล้วก็ ท่านผู้บริหารคณาจารย์ แล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มหาวิทยาลัยของเรานะครับ ให้จัดสำนักศิลปวัฒนธรรม ที่สองก็คือพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติของ ราชวงศ์ของสมเด็จพระบรม เราก็จัดไว้ที่อาคาร3และอีกที่หนึ่งก็คือที่
โดยที่ แต่ก่อนคนอื่นก็เอ๊ะ แค่เอ๊ะเฉยๆใช่ไหมเราก็เอ๊ะมันอะไรต่ออะไรทำนองอย่างเงี้ยนะคือไม่ได้ถูกจับหยิบยกมาโชว์หรือมาแสดงจริงๆแต่ว่าเรามีของดีอยู่เยอะมากแล้วก็ไม่เคยขาดตอนท่านลองไปไล่ดูนะหลายปีที่ผ่านมาเรามีมือดีอยู่หลายๆคนทั้งหลายๆด้าน ในงานในสัตว์แขนงต่างๆของศิลปะ นะครับท่านเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเพราะเรื่องทางศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องที่ อะไรอ่ะอยู่ในจิตใจของแต่ละคนเป็นความดีงามที่จะหล่อหลอมให้คนเป็นคนที่สมบูรณ์ คนไม่ว่าจะเรียนสาขาไหนหรือชอบ หรือประกอบอาชีพใดก็แล้วแต่เห็นไหมท่านอัยการเลย <laughs> หรือทหารตำรวจนักการเมืองอะไรทั้งหลายแหล่เต็มไปหมดเลยใช่ไหม เพราะ ส่วนหนึ่งของจิตใจทุกคน ใฝ่ดีหรือชอบความงามชอบความเป็นสุขเป็นสงบหรืออุดมสมบูรณ์อะไรคือมันจะต้องมีศิลปะในเข้าไปหล่อหลอมในความเป็นคน
อาคารกว้าง แต่นั่นคือแค่เป็นพิธีการเป็นพิธีการผมมองว่าสิ่งที่เราจะโชว์ให้คนอื่นดูเนี่ยนะคือในปีก่อนๆผมเห็นไปแสดงที่ข้างนอกใช่ไหมตั้งหลายที่ไปเดอะมอลล์ก็มีไปที่เขาใหญ่เนาะปาติโอก็เคยอย่างเงี้ย อันนั้นนั่นคือส่วนที่ แค่บอกให้รู้ว่าเรามีอะไรแต่พอเขามาดูแล้วเขาจะรู้มากกว่านั้นหรือที่ไปแสดงที่โรงพยาบาลก็มีที่โรงเรียนหรือทำไม่ได้แค่ชอบแค่ ความจริงไม่ใช่แค่ชอบผมว่าทุกคนทำได้นะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องศิลปะเนี่ยเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ผมบอกเป็นสิ่งหล่อหลอมให้มนุษย์ สมบูรณ์พร้อมนะครับนั้นก็ต้องขอบคุณ คนกลุ่มหนึ่งก็คืออาจารย์ของเรา คือทั้งทุกโปรแกรมแถวนี้นะครับแล้วก็นักศึกษาของเราผมเข้าใจว่านี่คือความ ยังไงบอกไม่ได้แล้วก็มันจะเป็นจุดหนึ่งว่า แต่ในระหว่างที่เราทำอย่างเงี้ยนะสิ่งที่เราได้มากกว่านั้นก็คือนักศึกษาของสาขานี่แหละจะได้รู้รับรู้กระบวนการต่างๆที่นำไปสู่การนำเสนอผลงานที่ให้ ทุกคน เข้ามาร่วมรับรู้ยอมรับชื่นชมยินดีและ ประกวดไม่ชนะก็ช่างอะไรเงี้ยนะแต่เป็นการพัฒนาว่าทำอย่างไรจึงจะ มีผู้คนมาเห็นดีเห็นชอบมากขึ้นนะทำให้คนใฝ่ดีมากขึ้นความสวยงามมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ว่า ถือเป็นเม็ดงามของมหาลัยนะครับ ที่สิ่งใดเห็นเราจะมีโครงการมากกว่านี้ ที่เราคุยกันไว้ก็ขออนุญาตเปิดแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
ในลำดับต่อไปนะครับท่านอาจารย์ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นิวัฒน์ ชูทวนนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับขอ ในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีและแขกผู้มีเกียรตินะครับได้รับชมผลงานนิทรรศการนะครับของนักศึกษาและคณาจารย์